สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาน้ำออกจากลำโพงนะครับ อ่า นี่คือคลิปการทำ เออ ไม่ใช่ครับ นี่คือคลิปการ อ่า สอนเบื้องต้นครับผม วิธีการเอาน้ำออกจากลำโพงโทรศัพท์ วิธีไล่ก็ง่ายๆไม่ยากครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ อ่า ให้เราเข้าไปที่ app speaker cleaner ครับ
ภาพ หน้าจอหลัก
อ่านะ
ภาพ Google Assistant
เอาไม่
หน้าจอหลัก A Z A Z Speaker Cleaner
เนี่ยครับ
Speaker Speaker
เนี่ยครับ มันจะอ่านคำว่าเกมวิวให้เรากด อ่า
มุมมอง
อุ้ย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 
เกม มุมเกมวิว
ให้เรากดตัวนี้ไปเลยครับ เนี่ยลองกดดู เนี่ย แสดงว่ากำลังเอาน้ำออกแน่ๆครับ นี่คือเป็นแอปรีวิวนะครับ รีวิวครั้งแรกครับ โอ้โห นานมากครับกว่าจะเสร็จ
ปิดหน้าจอ ศูนย์นาฬิกา เกมวิว
เสร็จแล้วครับ โอ้โห
สปีก
เร็วมากครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย โอ้โห
หน้า
อุตส่าห์ไล่น้ำออกครับ
หน้าจอ Google A Z สกหน้าจอแยก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
A Z A เจ็ดสิบ บันทึกปุ่ม
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ให้ทุกคนเอาไปทำดูครับ ถ้าสมมุติว่าโทรศัพท์ของทุกคนตกน้ำอะไรอย่างนี้ครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ